เพียงแค่เจ็ดวันค่ะ อาการที่เป็นอยู่คือชาร้าวถึงปลายเท้าเนี่ยไม่มีอีกเลยค่ะ ชื่อป้อมนะคะ อายุ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ เป็นนิ่วในไตค่ะ ก่อนหน้านี้ก็คือมีอาการปวดที่หลัง แล้วก็ตรงสะโพกนี่ค่ะ ปวดร้าวลงถึงปลายปลายเท้าเลยค่ะ เป็นอย่างนี้ประมาณหนึ่งเดือนก็ไม่หาย ก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาล คุณหมอก็เลยให้ไปเอ็กซเรย์ พอเอ็กซเรย์ปุ๊บคุณเป็นนิ่วในไตขนาดใหญ่ด้วย ก็เลยถามคุณหมอขนาดเท่าไหร่คะ เดี๋ยวทำเรื่องส่งรักษาที่แผนกคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับโรคนิ่ว ก็ไปตามตามที่คุณหมอนัดค่ะ รักษาครั้งแรกคุณหมอก็ให้ไปเจาะเลือด แล้วก็ฉีดสีอุลตราซาวด์แล้วเขาบอกว่ามันใหญ่มาก ขนาด สามจุดห้า เซน แล้วก็มีเม็ดเล็กๆอีกประมาณ ห้า เม็ดโดยรอบ แล้วทีเนี้ยรอฟังคุณหมอว่าคุณหมอจะให้ยาสลายไหม คุณหมอเขาก็ไม่ไม่พูด เราก็เลยเอ่ยถามก่อนว่าคุณหมอมียาที่ทานในการสลายนิ่วไหมคะ แล้วคุณหมอก็ว่าใหญ่ขนาดนี้เธอสลายไม่ได้หรอก ตอนนั้นก็คือรู้สึกใจแป้ว แล้วเขาบอกว่าต้องผ่าตัดอย่างเดียว เราก็ทำใจ เราก็ไป search ใน Google ว่าถ้ารักษาทางการแพทย์มีแบบไหนมั่ง ถ้าทานสมุนไพรมีแบบไหนมั่ง พอคุณหมอบอกว่าผ่าต้องผ่าอย่างเดียวเราก็เลยว่าถ้างั้นทำเรื่องส่งตัวแบบผ่าเขาทำเรื่องให้นะคะ และหลังจากนั้นเขาก็โทรแจ้งว่าไม่สามารถทำเรื่องส่งตัวเพื่อรักษาแบบผ่าตัดแบบเล็กได้ เขาแคนเซิลเรา เราก็เลยว่าอ่าไม่เป็นไรค่ะ ถ้างั้นหนูขอย้ายย้ายสิทธิ์ในช่วงระหว่างรอย้ายสิทธิ์ เราก็ มาเจอพี่คนหนึ่งเขาแนะนำทานผลิตภัณฑ์ ตอนนั้นที่เจอยังไม่ทานนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เชื่อว่าผลิตภัณฑ์ที่พี่เขาแนะนำมันจะดูแล หรือสลายนิ่วเราได้ เราก็ไปรักษาที่คลินิกรักษาทางการแพทย์ โดยที่ไปในกรุงเทพบ้างในจังหวัดที่เราอยู่มั่ง รวมทั้งกับสมุนไพรต่างๆ search Google ค่ะ ลองทุกสิ่งอย่างในระยะ หก เดือนก็ไม่ดีขึ้น และหนักกว่าเดิมก็คือแค่ยืนมันก็ยิ่งชายิ่งปวด ยืนไม่ได้ต้องนั่งค่ะเปิดใจทานเดือนมกราปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ พอหลังจากเปิดใจทานเพียงแค่เจ็ดวันค่ะ อาการที่เราเป็นอยู่รู้สึกว่าดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นเราก็เลยทานต่อเนื่องต่อเนื่อง จนหนึ่งเดือนอาการที่เป็นอยู่คือชาร้าวถึงปลายเท้าเนี่ยไม่มีอีกเลยค่ะ หายเลย มีอะไรสำคัญเท่ากับชีวิตเราค่ะ ไม่มีอะไรแพงกว่าชีวิตเรา วันนี้ ถ้ามีใครที่ป่วยเป็นโรคนิ่วไม่ว่าจะเป็นนิ่วในไตถุงน้ำดี ตรงนี้ตอบโจทย์อยากให้เปิดใจทานค่ะ หมอที่ดีที่สุดคือตัวเรา เราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเรา เหมือนดิฉันวันนี้เลือกทานผลิตภัณฑ์สารสกัดละอองเกสรดอกไม้ให้ตัวเอง เป็นหมอประจำตัวเท่าทุกวันนี้ค่ะ